วิเคราะห์บอลเด็ดวันนี้ครับวันอังคารที่ 8 มีนาคม 2565 ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับดูบอลเต็งเล็งบอลเด็ดนะครับวันนี้มีทีเด็ด 5 คู่นะครับในรายการของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับคู่แรกเป็นสวอนซีกับฟูลแลมครับคู่ที่ 2 บอร์นมัธกับปีเตอร์โบโลคู่ที่ 3 บาร์นสลีย์ครับเจอกับสโต๊กซิตี้ครับและคู่ที่ 4 ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับมิดเดิลสโบรและคู่สุดท้ายครับผมโคเวนทรีซิตี้ครับเจอกับลูตันทาวน์เรามาลุยกันที่คู่แรกนะครับผมสวอนซีเจอกับฟูลแลมนะครับคู่นี้ก็เตะในเวลาตี 2:45 นาทีก็เหมือนว่าทั้ง 5 คู่เนี่ยจะเตะในเวลาตี 2:45 หมดเลยนะครับโอเคเรามาดูตารางคะแนนนะครับตอนนี้ทางฝั่งสวอนซีนะฮะอยู่อันดับที่ 16 ครับแล้วก็ฟูลแลมเนี่ยอยู่อันดับ 1 ผลงานการเล่นในบ้านของสวอนซีนะครับทีมเหย้านะฮะการเล่นในบ้านของตัวเองนะครับเล่นไปแล้ว 16 ครั้งครับผมชนะไป 8 เสมอ 4 แพ้ 4 ครับยิงได้ 22 แล้วก็เสียไป 15 อัตราการชนะอยู่ที่ 50% ครับก็ถือว่าดูใช้ได้นะครับผมส่วนทางฝั่งฟูลแลมครับการเล่นในฝั่งทีมเยือนของฟูลแลมเนี่ยเล่นไปแล้ว 15 ครั้งครับชนะไป 10 เสมอ 3 แพ้ 2 ได้ประตูไป 39 ครับแล้วก็เสียไป 13 ลูกอัตราการชนะอยู่ที่ 66.7% ก็ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะครับผมฟอร์มในการเล่นทีมเยือนของฟูลแลมเรามาดูสถิติในการเจอกันนะครับล่าสุดเนี่ยเป็นฟูลแลมนะครับเปิดบ้านชนะไปได้ 3-1 ก่อนหน้านั้นก็ชนะไป 1-0 ในบ้านตัวเองอีกเช่นกันครับส่วนเกมที่ไปเยือนเนี่ยก่อนหน้านั้นในปี 2019 ก็เคยไปเยือนชนะ 2-1 นะครับผมทางฝั่งสวอนซีก็ชนะได้เหมือนกันนะครับแต่เป็นในปี 2014 แล้วนะครับผมก็ถ้าโดยรวมเนี่ยชนะกันคนละ 5 ครั้งครับแต่ถ้าว่าในช่วงที่ใกล้ปัจจุบันที่สุดเนี่ยเป็นทางฝั่งฟูลแลมนะครับผมที่ทำได้ดีกว่าครับมาดูฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านสวอนซีในวันนี้นะครับล่าสุดก็เพิ่งไปชนะโคเวนทรีมาครับผม 3-1 ชนะเวสต์บรอมวิช 2-0 นะครับแพ้ให้กับเชฟฟิลด์ 4-0 ชนะบริสตอล 3-1 ครับแพ้สโต๊ก 3-0 ก็โดยรวมถือว่าพอใช้ได้นะครับแล้วก็การเล่นในบ้านของตัวเองนะครับชนะติดต่อกันมา 3 ครั้งแล้วครับผมแล้วก็ทำเงินไปทั้ง 3 เกมด้วยส่วนทางฝั่งฟูลแลมครับก็เรียกได้ว่าฟอร์มดีจัดๆนะครับผม 5 นัดที่ผ่านมาก็ชนะไปถึง 4 แล้วก็แพ้แค่ 1 นะครับก็ชนะติดต่อกันมา 3 นัดแล้วนะฮะแต่ทว่านะครับด้วยชัยชนะของพวกเขาเนี่ยทำเงินไม่ได้มา 2 นัดนะครับเพราะว่าไปทำได้แค่เฉือนนะฮะก็เดี๋ยวอาจจะต้องดูราคาต่อรองอีกนิดนึงครับสถิติการเล่นฝั่งทีมเยือนก็ดูดีเลยทีเดียวครับ 9 นัดหลังสุดที่เล่นก็แพ้ไปแค่ครั้งเดียวนะฮะแล้วก็เสมอไป 3 ชนะไป 5 ราคาวันนี้เปิดมาที่ทางฝั่งฟูลแลมต่อ 0.5 ครับราคานี้ทางฝั่งฟูลแลมทำเงินไปครั้งเดียวแล้วก็เสียไป 4 ครับส่วนทางฝั่งสวอนซีทำเงินไป 3 แล้วก็เสียไป 2 สูงต่ำเปิดที่ 2.5 ครับก็ถ้าดูจากสถิติเนี่ยออกไปทางต่ำได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เมื่อไหลมาดูตรงสถิติในการเจอกันเนี่ยก็สลับกันนะครับต่ำสูงต่ำสูงนะครับเดี๋ยวเราลองไปเช็คนักเตะสักครู่นะครับผมมาดูสภาพนักเตะของทั้งคู่นะครับทางฝั่งสวอนซีไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บนะครับผมส่วนทางฝั่งฟูลแลมเนี่ยมีเจ็บ 2 คนเป็นคอนโกโลครับแล้วก็ทอมแคนนี่ก็วันนี้ทั้ง 2 ทีมเจ็บไม่เยอะนะครับรายชื่อผู้เล่นที่ลงสนามก็ดูใช้ได้เลยครับผมก็น่าจะเป็นผู้เล่นตัวหลักส่วนใหญ่นะครับได้ลงสนามกันดีนะครับมาดูรายชื่อผู้เล่นกันหน่อยนะครับทางฝั่งของสวอนซีหน้าเป้าเป็นโอบาเฟมี่ครับกลางรุกมีแพทเดอร์สันแล้วก็ปิลูครับแล้วก็กลางรับมีดาวเนสนะครับแล้วก็แมตต์ไกร ริมเส้นมีคริสตี้และก็สมิธครับที่แผงหลังนะครับ3เซนเตอร์เป็นคาบังโกครับนอตันแล้วก็แมนนิงผู้รักษาประตูเป็นฟิชเชอร์ครับผมทางด้านของฟูลแลมครับในหน้าเป้าเป็นมิโตวิชนะครับกลางลูกมีวิลสันครับผมคาวาโยแล้วก็คีบาโนในกลางรับครับมีชาโลบาแล้วก็ลีดนะครับผมส่วนคู่เซนเตอร์ครับมีทิมลีมแล้วก็อาดาร่าบิโอโยส่วนแบ็กเป็นวิลเลียมแล้วก็โรบินสันครับผู้รักษาประตูเป็นโลดักสำหรับทั้งคู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าผลงานค่อนข้างดีทั้ง2ทีมเลยนะครับทั้งการเล่นในบ้านของสวอนซีแล้วก็การเล่นนอกบ้านของฟูลแลมถ้าดูจากอันดับในตอนนี้นะครับผมว่าทางฟูลแลมเนี่ยมีโอกาสที่จะเฉือนได้นะฮะประมาณ1ลูกครับเพราะความแน่นอนแล้วก็ความที่คงเส้นคงวากว่านะครับก็ยังทำให้พวกเขาเนี่ยยังอยู่ในอันดับ1ส่วนสถิติสูงต่ำนะครับผมคาดว่าน่าจะไปทางต่ำครับก็สรุปเลยนะครับคู่นี้ขอเชียร์ไปทางฟูลแลมนะครับน่าจะเฉือนได้แล้วก็ไปสกอร์ต่ำครับ มาต่อที่คู่ที่2นะครับบอร์นมัธเจอกับปีเตอร์โบโลครับคู่นี้ก็ทางฝั่งบอร์นมัธอันดับ3นะครับเจอกับปีเตอร์โบโลอันดับ 24 ก็น่าจะเป็นรองบ๊วยนะครับผมผลงานในการเล่นเหย้าของทางฝั่งบอร์นมัธนะครับเล่นไปแล้ว15นัดชนะ9เสมอ3แพ้3ครับยิงได้31เสีย16แล้วก็อัตราการชนะมีที่ 60% ครับถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับผมมาที่ทางฝั่งปีเตอร์เบอร์โลครับในการเล่นทีมเยือนนะฮะเล่นไปแล้ว18ครั้งครับชนะไป1เสมอ1แพ้16ครับได้ประตูแค่9นะครับผมเสียไปถึง48โอ้โหก็เสียไปเยอะมากๆครับผมอัตราการชนะอยู่ที่ 5.6 นะฮะก็ค่อนข้างห่วยจัดๆนะครับส่วนการเจอกันล่าสุดนะครับในบ้านของปีเตอร์โบโลนะฮะก็เสมอกันไป 0-0 ครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เสมอกันไป 3-3 นะครับผมในบ้านของปีเตอร์โบโลเช่นกันแต่ว่าเป็นในปี 2011 แล้วนะครับก็ค่อนข้างห่างไกลพอสมควรครับผมอาจจะเอามาวัดอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่านักเตะอะไรต่างๆนะครับก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับผมโอเคถ้าดูจากล่าสุดก็น่าจะสูสีแล้วครับเสมอ 0-0 แต่ว่าวันนี้เป็นในบ้านของบอร์นมัธนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มกันหน่อยนะฮะ5นัดหลังสุดของบอร์นมัธครับค่อนข้างทำได้ดีนะครับผมชนะไป3นัดแพ้2ครับแล้วก็ฟอร์มในการเล่นในบ้านของบอร์นมัธนะครับผม5นัดหลังสุดชนะไป3แพ้ไป2ครับก็ถ้าประเมินออกมาแล้วก็อยู่ในขั้นกลางๆนะครับผมถือว่าพอใช้ได้ครับมาดูทางฝั่งปีเตอร์โบโลครับผม5นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยแพ้รวดนะครับซึ่งถ้าดูจาก10นัดแล้วนะฮะก็ชนะได้แค่1ครั้งเท่านั้นเองนะครับที่ไปเปิดบ้านเจอกับควีนส์ปาร์คแล้วก็ที่เหลือนะครับแพ้ซะส่วนใหญ่นะครับมีเสมอ1นัดครับผมแล้วก็ทำเงินเนี่ยไม่ค่อยได้เลยส่วนการเล่นนอกบ้านเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับก็เขียวเกือบทั้งแถบนะครับก็สรุปได้ว่าการไปเยือนของปีเตอร์โบโลนะฮะห่วยมากๆครับผมวันนี้มีโอกาสโดนได้ค่อนข้างเยอะครับราคาวันนี้เปิดมาที่ทางฝั่งบอร์นมัธต่อ1ลูกทับ 1.5 ครับราคานี้ทำเงินไป3เสียไป2ครับแล้วก็ปีเตอร์โบโลเนี่ยทำเงินไป2เสียไป3เดี๋ยวต้องลองไปเช็คนักเตะนะครับสูงต่ำเปิดที่ 2.5 โอเคก็มีโอกาสสูงได้ค่อนข้างเยอะครับถ้าดูจากสถิติแล้วนะฮะสภาพผู้เล่นวันนี้ของทั้งคู่ครับรายชื่อผู้เล่นที่บาดเจ็บในส่วนของบอร์นมัธนะครับผมมีเจ็บ2คนครับมีสตานิลัสครับผมแล้วก็มอเล่ติดโทษแบนไป2คนครับมีเลอม่ากับอดัมสมิธแล้วก็รอเช็คฟิต1เป็นล็อบบี้แบดดี้ส่วนทางฝั่งของปีเตอร์เบอร์โลครับมีเจ็บแค่2คนนะครับผมเป็นแดนบัตเลอร์ครับแล้วก็แฟรงกี้เคนก็มีบาดเจ็บแล้วก็โดนใบแดงกันพอสมควรนะครับผมสภาพนักเตะวันนี้ของทั้งคู่ไม่น่ามีปัญหานะครับดูจากรายชื่อแล้วก็เป็นผู้เล่นตัวหลักส่วนใหญ่นะครับผมได้ลงสนามกันดีเลยครับ รายชื่อทางฝั่งบอร์นมัธครับสามประสานในแดนหน้านะครับมีคริสตี้นะครับโซลังเก้ครับแล้วก็ทางด้านของโลในแดนกลางครับผมมีบิลลี่ครับคุกแล้วก็แคนเวลที่แผงหลังครับมีเคลลี่แล้วก็ฟิลิปนะครับผมแล้วก็แบ็กเนี่ยเป็นเซมูล่าแล้วก็อีธานแลดครับผู้รักษาประตูเป็นทาวเวอร์ส่วนทางฝั่งของปีเตอร์เบอร์โลนะครับตัวหน้าคู่เนี่ยเป็นมาริออตนะครับแล้วก็คลาร์กแฮร์ริสแล้วก็กลางลุกมีสมอลดิกนะครับกลางรับมีฟุตแล้วก็นอร์เบิร์นครับผมทางด้านริมเส้นนะครับมีวอร์ดแล้วก็คาวสันที่แผงหลังนะครับ3เซนเตอร์นะครับมีบีเวอร์ครับเอ็ดเวิร์ดแล้วก็ในส่วนของไนท์ครับผมผู้รักษาประตูเป็นเบนด้าสำหรับคู่นี้ก็ในการเจอกันในช่วงหลังนี้เป็นทางฝั่งบอร์นมัธนะครับผมที่ทำได้ดีกว่ามากเลยครับแล้วถ้ายิ่งดูในฟอร์มการเล่นของทั้งคู่นะฮะทางฝั่งของปีเตอร์เบอร์โลเนี่ยค่อนข้างห่วยจัดๆเลยนะครับช่วงนี้ก็ทรงค่อนข้างแย่นะครับโอกาสตกชั้นค่อนข้างสูงมากครับผมราคาวันนี้เปิดมาที่1ลูกทับ 1.5 นะครับดูจากสภาพแล้วนะครับวันนี้น่าจะมีอย่างน้อย1ลูกนะฮะเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็น่าสนใจที่จะลุ้นไปทางฝั่งบอร์นมัธนะครับก็ถ้าดูจากสถิติการทำประตูของทางฝั่งบอร์นมัธแล้วนะครับก็มีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับก็เม็ด2เนี่ยต้องมาลุ้นกันดูครับผมแล้วก็สกอร์รวมนะฮะก็น่าจะไปทางสูงด้วยนะครับก็จัดไปนะครับผมเกมนี้ขอเชียร์ไปทางฝั่งบอร์นมัธนะครับแล้วก็ไปสูงครับมาต่อกันที่คู่ที่3ครับบาร์นสลีย์ครับเจอกับสโต๊กซิตี้ก็เจ้าบ้านนะครับผมบาร์นลีย์ในตอนนี้อยู่อันดับที่23นะครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะส่วนทางฝั่งสโต๊กครับอันดับ15ครับมาดูสถิติการเล่นในบ้านของทางฝั่งบาร์นลีย์กันหน่อยนะครับผมเล่นไปแล้ว16ครั้งครับผมชนะไป4เสมอ4แพ้8ครับยิงได้12ครับเสียไป19นะครับผม อัตราการชนะอยู่ที่ 25% ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแพ้ไปถึง8ครั้งเลยส่วนทางฝั่งสโต๊กนะครับผมเล่นในฝั่งทีมเยือนมาแล้ว16ครั้งครับชนะไป5เสมอ4แพ้7ทำประตูได้17นะครับแล้วก็เสียไป18อัตราการชนะอยู่ที่ 31.3% ก็การเล่นนอกบ้านของสโต๊กเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ตอนนี้อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าตอนนี้ที่บ้านฝนตกนะครับผมก็อาจจะมีเสียงฝนรบกวนเล็กน้อยนะครับมาดูสถิติในการเจอกันนะครับผมล่าสุดเนี่ยเสมอกัน 1-1 ในบ้านของสโต๊กนะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นบาร์นสลีย์นะครับที่เปิดบ้านชนะไปได้ 2-0 ที่เหลือก็มี 2-2 ครับสโต๊กชนะ 4-0 สโต๊กชนะ 4-2 ก็ดูๆไปแล้วนะครับเสมอกันถึง5ครั้งนะครับแล้วก็แบ่งการชนะไปคนละ2ก็ค่อนข้างสูสีเลยทีเดียวครับผมมาดูฟอร์มในช่วงนี้ของบาร์นสลีย์นะครับล่าสุดเนี่ยก็ไปแพ้ให้กับดาร์บี้เคาน์ตี้มา 2-0 นะครับชนะมิดเดิลสโบรนะครับผมชนะฮาวซิตี้ครับแพ้ให้กับโคเวนทรีนะครับผมชนะควีนส์ปาร์คก็ฟอร์มถือว่าดีเลยนะครับ5นัดหลังสุดก็ชนะไป3แพ้2แล้วก็สามารถทำเงินไป3ครั้งเลยครับแล้วก็ฟอร์มในการเล่นในบ้านเนี่ยก็ชนะติดต่อกันมาแล้ว2ครั้งครับผมส่วนทางฝั่งของสโต๊กนะครับแพ้ติดต่อกันมาแล้ว4ครั้งนะฮะแพ้ให้กับแบ็กพูลครับแพ้คริสตัลพาเลซแพ้บอร์นมัธครับผมแพ้ลูตันทาวน์ก็ทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมในช่วงนี้สถิติในการเล่นนอกบ้านก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับผมเสมอไป2แล้วก็แพ้ไป3นะครับผมใน5นัดหลังสุดราคาบอลวันนี้เปิดมาที่ราคาเสมอนะครับ ก็ราคานี้ทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับทำเงินไม่ได้เลยนะฮะเสียไป 3 แล้วก็ยกไป 2 ครับส่วนทางฝั่งสโต๊กนะครับผมทำเงินไป 2 เสียไป 2 แล้วก็ยกไป 1 สูงต่ำเปิดที่2/2.5 ครับก็ถ้าดูจากสถิติเนี่ยเป็นออกไปทางต่ำค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูสภาพนักเตะของทั้งคู่นะครับผมทางฝั่งของบาร์นสลีย์นะครับผมมีเจ็บ4คนครับมีอีเซก้าครับผมอาเดโบเยโจวูดโลครับแล้วก็จอร์แดนวิลเลียมส่วนทางฝั่งของสโต๊กครับผมมีเจ็บ3คนครับเป็นแฮร์รี่ชูท่าครับผมมอลเล่ครับแล้วก็ซีมารายชื่อนักเตะที่ลงสนามในวันนี้ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมทางฝั่งของบาร์ลี่ครับหน้าเป้าเป็นมอริสครับกลางลูกมีสไตล์ครับบาสซี่แล้วก็ควีน่าตัวกลางรับครับผมมีเบนสันแล้วก็โกเมสครับแล้วก็ในแผงหลังนะครับมีเฮนริกครับแอนเดอร์สันครับผู้เซนเตอร์แล้วก็ในส่วนของแบ็กเป็นวิต้าและด้านของบริตเชนครับส่วนผู้รักษาประตูเป็นคอลินที่ทางฝั่งสโต๊กนะครับหน้าคู่เป็นมาย่าแล้วก็แคมเบลครับในแดนกลาง 5 คนนะครับมีซอยเยอร์เบเกอร์อัลลันครับและก็ริมเส้นเป็นไทมอนกับบีแดนส์ครับแล้วที่แผงหลังนะครับมีจากิงก้าครับผมวิลมอสแล้วก็เบลลิสครับผู้รักษาประตูเป็นบอนแฮมสำหรับเกมนี้ที่มองไว้นะครับผมก็มองว่าถ้าไม่ออกเสมอก็เป็นทางฝั่งบาร์ลี่นะครับที่จะสามารถเปิดบ้านแล้วเฉือนชนะไปได้ครับผมสรุปเลยคู่นี้ผมขอเชียร์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านบาร์นสลีย์นะครับวันนี้ก็มีโอกาสยันเสมอได้ค่อนข้างสูงครับ มาต่อกันที่คู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเจอกับมิดเดิลสโบรครับทางฝั่งเชฟฟิลด์นะครับตอนนี้อันดับที่7นะฮะเจอกับมิดเดิลสโบรอันดับที่6ก็คะแนนเนี่ยห่างกันแค่1แต้มเท่านั้นเองสำหรับฟอร์มการเล่นในทีมเหย้าของทางฝั่งเชฟฟิลด์นะครับเล่นไปแล้ว16 ครั้งชนะไป8เสมอ4แพ้4นะครับยิงไป 25 ครับเสียไป 12 อัตราการชนะอยู่ที่ 50% นะครับส่วนทางฝั่งมิดเดิลสโบรครับเล่นทีมเยือนมาแล้ว16 ครั้งชนะไป4เสมอ5แพ้7ครับยิงประตูได้ 16 เสียไป 20 ครับผมอัตราการชนะอยู่ที่ 25% ก็เกมเยือนของทางฝั่งมิดเดิลสโบรไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมมาดูสถิติในการเจอกันนะครับล่าสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งมิดเดิลสโบรนะครับผมเปิดบ้านแล้วก็เอาชนะเชฟฟิลด์ไปได้ 2-0 ครับแต่ก่อนหน้านั้นในปี 2019 ครับผมเชฟฟิลด์เปิดบ้านชนะไป 1-0 ที่เหลือก็เป็นมิดเดิลชนะ 3-0 นะครับเชฟฟิลด์ชนะ 2-1 มิดเดิลชนะ 1-0 มิดเดิลเยือนชนะ 2-1 ดูแล้วเนี่ยในช่วงหลังนี้นะครับใครที่เล่นในบ้านเนี่ยมักจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มในตอนนี้ของเชฟฟิลด์นะครับผม5นัดหลังสุดของพวกเขานะครับผมชนะไป 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 ล่าสุดเลยไปเสมอกับ Nottingham Forest มานะครับในบ้านไปแพ้มิลวอลครับชนะแบล็กเบิร์นชนะสวอนซี 4-0 เสมอเฮาซิตี้ดูไปแล้วฟอร์มดีนะครับ10 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาแพ้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองส่วนฟอร์มโดยรวมในการเล่นในถิ่นของตัวเองนะครับ8นัดที่เล่นมาเนี่ยยังไม่แพ้ให้กับใครครับผมส่วนทางฝั่งทีมเยือนมิดเดิลสโบรนะครับล่าสุดเปิดบ้านชนะลูตันทาวน์ไป 2-1 ครับเสมอท็อตแฮมฮอตสเปอร์ไปแพ้ให้กับบาร์นสลีย์นะครับชนะเวสต์บอมแล้วก็ไปแพ้ให้กับบริสตอลครับก็ฟอร์มเนี่ยยังดูสลับแพ้สลับชนะสลับเสมอนะครับก็ยังถือว่าพอใช้ได้ครับผมส่วนในการทำเงินเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะฮะส่วนใหญ่ทางทีมมิดเดิลสโบนะครับจะทำเงินได้นะครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับฟอร์มในการเล่นนอกบ้านของมิดเดิลสโบเนี่ยค่อนข้างห่วยนะครับเดี๋ยวคงต้องไปขอเช็คนักเตะกันหน่อยนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราดูราคาบอลนะครับผมวันนี้ราคาบอลเปิดมาที่ทางด้านเชฟฟิลด์นะครับต่อที่ 0.5 ครับก็ราคาที่ทำเงินไป 2 เสียไป 3 ครับแล้วก็ทางฝั่งมิดเดิลสโบทำเงินไป 3 เสียไป 2 สูงต่ำเปิดที่2/2.5 นะครับแล้วก็อัตราการออกสูงต่ำเนี่ยน่าจะประมาณ 50-50 นะครับถ้าเลื่อนมาดูในส่วนของสองนัดที่เจอกันล่าสุดก็เป็นต่ำทั้ง2นะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็เป็นสูงทั้ง2นะครับก็ดูทรงแล้วคู่นี้เดาสูงต่ำค่อนข้างยากนะครับเดี๋ยวต้องไปดูนักเตะสักครู่นะครับสภาพนักเตะวันนี้ของทั้งคู่ครับผมทางฝั่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมีเจ็บ5คนครับมีเดวิดแมคโกลิดครับเจเดนโบเกิลโอคอนเนลครับผมบลูสเตอร์ครับแล้วก็จอร์จบาวด็อกนะครับส่วนทางฝั่งของมิดเดิลสโบไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับผมมีแค่รอเช็คฟิตแค่1คนนะครับเป็นแม็กกี้ครับและชื่อผู้เล่นที่ลงสนามวันนี้ของทั้งคู่ก็ค่อนข้างดูได้นะฮะก็ยังคงเป็นตัวหลักส่วนใหญ่ได้ลงสนามนะครับอาจจะมีทางฝั่งเชฟฟิลด์เนี่ยที่มีตัวสำรองเปลี่ยนลงมานิดหน่อยนะฮะก็เพราะว่ามีตัวผู้เล่นเนี่ยเจ็บถึง5คนนะครับผมโอเคมาดูรายชื่อนะครับในแดนหน้าของทางฝั่งเชฟฟิลด์นะฮะมีบิลลี่ชาร์ปครับแล้วก็แม็กเบอร์นี่กลางรุกเป็นกิฟไว้ครับผมในกลางรับนะครับมีแบงเก้ครับผมนอร์วูดเซลิกี้ครับแล้วก็ออสบอนที่แผงหลังครับผมมี3คนเป็นโรบินสันนะครับจอห์นอีแกนแล้วก็เบนเดวิสครับผู้รักษาประตูเป็นฟอร์เดอริงแฮมส่วนทางฝั่งมิดเดิลสโบนะครับผมตัวหน้า2คนครับเป็นวัตมอร์ฮะแล้วก็บาโลกันกลางรุกมีทาเวนเนียครับแล้วก็กลางตัวรับเป็นครุกนะครับผมแล้วก็ฮาวสันแล้วก็ด้านข้างนะครับมีโจนกับเทเลอร์ครับ3เซนเตอร์นะครับมีฟลายครับผมแม็กแนแล้วก็ดักสตีลครับผู้รักษาประตูเป็นลัมลี่ครับผมก็สำหรับคู่นี้นะครับผลงานในการเจอกันเนี่ยค่อนข้างสลับกันแพ้สลับกันชนะนะครับใครที่เล่นในบ้านของตัวเองในช่วงหลังนี้เนี่ยมักจะเก็บชัยชนะไปได้ครับส่วนฟอร์มของทั้งคู่นะครับที่ดูเมื่อกี้ก็เป็นทางฝั่งเชฟฟิลด์นะครับผมที่ทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมครับแล้วก็ทางฝั่งมิดเดิลสโบก็ไม่แพ้กันนะครับผมพวกเขาสามารถทำเงินมาได้หลายครั้งมากนะครับจาก10นัดหลังสุดก็ดูรวมๆแล้วเนี่ยคู่นี้ค่อนข้างสูสีนะครับผมเปรียบเทียบกันเนี่ยผมให้มีโอกาสออกเสมอได้ค่อนข้างสูงครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับเมื่อกี้เราดูสถิติเนี่ยใครที่เล่นในบ้านมักจะชนะนะครับวันนี้ผมก็มองว่าทางฝั่งเชฟฟิลด์นะฮะในการเล่นในบ้านวันนี้นะครับพวกเขาน่าจะเปิดบ้านแล้วเฉือนชนะในฝั่งของมิดเดิลสโบไปได้ครับผมก็ไม่น่าจะปล่อยให้3แต้มนะครับหลุดมือในบ้านไปได้ก็จัดไปนะครับขอเชียร์ไปทางด้านของเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับผมแล้วมากันที่คู่สุดท้ายนะครับผมโคเวนทรีซิตี้ครับเจอกับลูตันทาวน์สำหรับคู่นี้นะครับโคเวนทรีอยู่อันดับ 11 ครับตอนนี้แล้วก็ลูตันทาวน์อันดับที่ 8 มาดูสถิติในการเล่นฝั่งทีมเหย้าของทางฝั่งโคเวนทรีนะครับเล่นไปแล้ว 17 ครั้งชนะไป 9 เสมอ 4 แพ้ 4 ครับได้ 25 เสียไป 15 ครับอัตราการชนะอยู่ที่ 52.9 ก็กลางๆนะครับผมทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับมาที่ทางฝั่งลูตันทาวน์ครับในการเล่นทีมเยือนนะฮะเล่นไปแล้ว 17 ครั้งครับผมชนะไป 6 เสมอ 4 แพ้ 7 ครับยิง 20 เสีย 22 อัตราการชนะอยู่ที่ 35.3 ก็ยังพอดูได้นะครับไม่ถือกับว่าแย่มากนะครับมาดูสถิติกันหน่อยครับล่าสุดเนี่ยเจอกันนะครับผมเป็นทางฝั่งลูตันทาวน์เนี่ยที่เปิดบ้านชนะไป 5-0 ครับแล้วก่อนหน้านั้นก็ชนะไปอีกนะครับ 2-0 เสมอกัน 0-0 เสมอกัน 1-1 ลูตันชนะ 2-1 นะครับก็ดูไปแล้วในช่วงหลังนี้เนี่ยเป็นลูตันทาวน์นะครับผมที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้เยอะกว่านะฮะแล้วก็สกอร์ส่วนใหญ่ออกไปทางต่ำนะครับเรามาดูฟอร์มส่วนตัวของทั้งคู่ในช่วงนี้นะครับทางโคเวนทรีเนี่ยล่าสุดไปแพ้ให้กับสวอนซีมา 3-1 ครับเสมอเพรสตันนอตเอ็นชนะบริสตอลนะครับชนะบาร์นสลีย์แพ้ให้กับคาร์ดิฟ 2-0 นะครับก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ5นัดที่ผ่านมาก็ชนะไป 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ส่วนการเล่นในบ้านของตัวเองไม่แพ้ใครมา 4 นัดติดแล้วนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 ครั้งแพ้ 1 แล้วก็เสมอ 2 ก็โอเคนะครับส่วนทางฝั่งลูตันทาวน์นะครับก็แพ้ติดต่อกันมา 2 นัดแล้วนะฮะก็ไปเจอเชลซีนะครับผมใน FA คัพนะครับแล้วก็ไปแพ้ให้กับมิดเดิลสโบรในลีกมา 2-1 ส่วนฟอร์มก่อนหน้านี้เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับผมก็เก็บชัยชนะได้ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ในสายลงทุนเนี่ยก็ทำเงินไปค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียวนะครับในเกมที่เจอกับเชลซีนะครับในครึ่งแรกเนี่ยสามารถทำประตูนำไปได้ก่อนด้วยครับก็ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างเอาเรื่องเลยนะครับผมราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ทางฝั่งโคเวนทรีต่อ 0.5 ครับก็ราคานี้ทางฝั่งโคเวนทรีเนี่ยทำเงินไม่ได้เลยนะครับผมส่วนทางฝั่งลูตันทาวน์นะครับทำเงินไป 2 แล้วก็เสียไป 3 ครับสูงต่ำเปิดที่ 2.5 แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยออกไปทางสูงนะครับโอเคเดี๋ยวไหลไปดูในสถิติที่เจอกันก็ส่วนใหญ่จะเป็นต่ำในช่วงหลังนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็เป็นสูงเหมือนกันเดี๋ยวเราลองไปเช็คนักเตะกันดูสักครู่นะครับสภาพนักเตะวันนี้ของทั้งคู่นะครับในส่วนของโคเวนทรีเนี่ยมีบาดเจ็บ 2 คนครับเป็นเอ็กเคิลนะครับผมแล้วก็เลียมเคลลี่ครับติดโทษแบน1คนเป็นดาโบแล้วก็มีลองเช็คฟิตอีก 2 เป็นคัลลัมโอแฮครับและคนสุดท้ายนะครับเป็นโดมินิกเฮยังส่วนทางฝั่งลูตันทาวน์นะครับวันนี้เจ็บเพียบเลยครับก็มีเจ็บถึง 7 คนมีเอมเบนซูครับแบดลี่ครับผมเจมเชเจสเตียครับกาเบียนออสโฮคาวไนสมิธแล้วก็แคมเบลครับผมก็เจ็บเยอะแบบนี้อาจจะส่งผลนะครับในการส่งผู้เล่นลงมาแก้เกมครับมาดูรายชื่อกันหน่อยนะครับผมในส่วนของโคเวนทรีครับหน้าเป้าเป็นเกียวเกเลสครับกลางตัวลุกนะครับเป็นตาวาเลสแล้วก็วากอนที่กลางรับครับมีฮาร์เมอร์แล้วก็เบนชิปนะครับผมริมเส้นเป็นมัตเซนแล้วก็ทอตเคนในส่วนของ3เซนเตอร์ครับมีแม็กฟัสเซียนครับไมเคิลโรสแล้วก็คลาร์กซอเทอร์ผู้รักษาประตูเป็นไซมอนนะครับผมลงเฝ้าเสาในวันนี้นะครับไซมอนมัวที่ทางฝั่งของลูตันทาวน์ครับคู่หน้าเป็นอาเดบาโยกับคอนิกนะครับกลางตัวลุกเป็นไฮตันครับผมแดนกลางก็จะมีแลนซ์บิลลี่ครับจอร์แดนคลาร์กแล้วก็เบอร์รี่คู่เซนเตอร์ครับเป็นล็อกเยอร์และก็ลิสเบิร์กครับแล้วก็ตัวแบ็กเนี่ยเป็นเจมบลีนะครับแล้วก็อามารีเบลผู้รักษาประตูเป็นพาวเมอร์ครับสำหรับคู่นี้นะครับในช่วงหลังนี้ที่เจอกันเนี่ยก็เป็นทางฝั่งลูตันทาวน์เนี่ยที่ทำได้ดีกว่านะครับส่วนเจ้าบ้านโคเวนทรีนะครับฟอร์มในช่วงนี้ถือว่าดีใช้ได้นะครับผมแล้วก็ฟอร์มการเล่นในบ้านของพวกเขาเนี่ยถือว่าดีมากเลยทีเดียวก็คู่นี้นะครับเปรียบเทียบได้ว่าฟอร์มของโคเวนทรีเนี่ยค่อนข้างดีนะฮะแต่ว่าสถิติในการเจอกันเนี่ยเป็นลูตันทาวน์ทำได้ดีกว่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยพวกเขามีผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างเยอะไปหน่อยนะครับส่วนตัวผมก็มองว่าอาจจะใช้ผู้เล่นมาแก้เกมได้ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะครับก็อาจจะมีสิทธิ์ออกเสมอนะครับผมเกมนี้ก็ดูทรงแล้วนะครับผมขอเชียร์ไปทางฝั่งลูตันทาวน์นะครับคาดว่าวันนี้น่าจะบุกมาแล้วขอแบ่งแต้มในส่วนของโคเวนทรีไปได้ครับผมก็จัดไปครับผมขอเล็งไปที่ทีมเยือนครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคู่ฟุตบอล 5 คู่ในวันนี้นะครับที่นำมาวิเคราะห์กันนะครับก็ขอสรุปอีกหนึ่งรอบนะครับที่คู่แรกนะครับสวอนซีเจอกับฟูลแลมครับคู่นี้ขอเชียร์ไปทางฟูลแลมครับผมด้วยความที่เป็นจ่าฝูงนะครับวันนี้น่าจะบุกมาแล้วเอาชนะไปได้ครับคู่ที่2ครับบอร์นมัธเจอกับปีเตอร์โบโลคู่นี้ก็ทางฝั่งปีเตอร์โบโลนะฮะฟอร์มค่อนข้างห่วยนะครับวันนี้ก็ไม่น่าพลาดนะครับน่าจะเป็นทางฝั่งบอร์นมัธเนี่ยที่เอาชนะไปได้คู่นี้ก็ขอเชียร์บอร์นมัธครับและคู่ที่3นะครับผมบาร์นสลีย์ครับเจอกับสโต๊กก็คู่นี้ค่อนข้างสูสีนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่ผมมองไว้นะครับฝั่งที่จะสามารถเฉือนชนะได้เนี่ยน่าจะเป็นฝั่งเจ้าบ้านมากกว่าครับคู่นี้ก็ขอเชียร์บาร์นสลีย์ครับผมและคู่ที่4ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับมิดเดิลสโบรก็คู่นี้นะครับเจอกันเมื่อไหร่นะครับผมใครที่เป็นฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยมักจะชนะไปได้โดยที่ว่าฟอร์มในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างสูสีกันด้วยนะครับก็เกมนี้จัดไปนะครับขอเชียร์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับแต่คู่สุดท้ายนะครับผมคู่ที่5ครับโคเวนทรีเจอกับลูตันทาวน์ก็ช่วงนี้นะครับฟอร์มของโคเวนทรีเนี่ยดีกว่าแต่ว่าสถิติในการเจอกันเนี่ยเป็นทางฝั่งลูตันนะครับผมที่ดูดีกว่าอย่างชัดเจนก็คาดว่าจะจบเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอลองไปทางฝั่งลูตันทาวน์ครับโอเคครับผมและนี่ก็คือ5คู่ทีเด็ดนะครับเพื่อนๆถูกใจหรือว่าชอบใจคู่ไหนก็ลองจัดไปนะครับนำไปประกอบการตัดสินใจกันได้เลยสุดท้ายนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับผมในช่องของดูบอลเต็งเล็งบอลเด็ดนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ